โหย สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะผมไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งมานะฮะแล้วก็อยากลองทำตามดูนะฮะว่ามันจะออกมาเหมือนกับที่เขาทำหรือเปล่านะครับอันนี้คือแบบว่างๆก็เลยอยากมานั่งทำดูเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปนะฮะแล้วก็ดูไปพร้อมกับทุกคนเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปเอาไว้ให้ตรงนี้ฮะนี่ฝากกด subscribe ก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันโอเคพร้อมหนึ่งสองปึ๊บมานี่นะฮะ คือเป็นคลิปที่เขากำลังทำชีสกันอยู่นะฮะเอาชีสมาหนึ่งก้อนแล้วก็เอาไม้ติมนะฮะเสียบเข้าไปนี่แล้วก็หั่นหั่นหั่นมาเป็นไอติมแท่งหนึ่งนะฮะแล้วก็เอาไปจุ่มแป้งจุ่มแป้งครับแล้วก็ไปจุ่มไข่นะครับนี่จุ่มไข่เสร็จปุ๊บเอาไปจุ่มกับเกล็ดขนมปังนะครับอ่าแล้วก็ลงน้ำมันเดือดๆนะลงไป ลงไปเลยครับปรืดปรืดโอเค เสร็จปุ๊บเอาขึ้นมาฮะวางไว้บนจานแล้วก็บิเอาโอ้ย โหชีสอย่างยืดจุ่มซอสมะเขือเทศ กินดิอ่ะไม่กินอ่ะหั่นขนมปังที่นึงอ่ะหั่นหั่นหั่นเอาขอบออกเอาขอบออก อ้าวคลิปหมดฮะคลิปหมดคนละคลิปมีแค่เมื่อกี้ฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปทำพร้อมกันเลยโอเคไปผมขอลองทำ ตามดูบ้าง เรียบร้อยครับทุกคนหลังจากที่ผมเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเริ่มกันเลยผมเห็นในคลิปนะครับเขาเริ่มมาจากการนำไม้นะฮะเสียบเข้าไปครับชีสก้อนแข็งนะครับมอสซาเรลล่าชีสนะฮะปืดเข้าไปปืดแทงเข้าไปแทงเข้าไป แทงเข้าไป ปึ๊บจ้าเราทำเป็นทั้งหมดสี่ไม้นะครับ แทงเข้าไป อุ้ยเกิดปัญหาครับทุกคนให้ดูครับ ผมทำชีสขาด นี่ โอ้โหเร็วมากครับผม ทำไงดีอะไม่เป็นไรครับในเมื่อมันผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปหั่นครับทุกคนหั่นให้เป็นสี่ไม้ ปึ๊บโอ้โหไม้กลางหอมมากเลยครับ หลังจากนั้นนะฮะเราเอาจุ่มลงไปในแป้งครับจุ่มลงไปในแป้งจุ่มลงไปทั่วทุกอนูแป้งนะครับ หลังจากนั้น ชิบหายแล้วชีสแตกโอ้โอ้ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะเสกให้ดูให้มันสวยงามให้ดูโดยการเปลี่ยนอัน เราเห็นเข้ามาแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะครับจุ่มลงไปฮะให้ทั่วทุกอนูนะครับนี่หลังจากที่เราจุ่มแป้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาจุ่มลงไปในไข่นะครับ ปืด หมุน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  เรียบร้อยแล้วก็ลงไปในเกล็ดขนมปังนะครับ ปืด นี่ เสร็จแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาลงไปในน้ำมันเดือดๆนะครับตอนนี้ขอตั้งน้ำมันก่อนครับไป หลังจากที่ลองเอานิ้วจุ่มดูแล้วนะฮะถือว่าร้อนได้ที่นะครับเพราะนั้น ลงไปเลย โหย หืม หืม เอาละครับตอนนี้นะฮะมาลุ้นกันนะฮะว่าสิ่งที่ผมคิดมันจะออกมาเป็นแบบที่ผมคิดไหมนะฮะเรามาลองดูกันผมว่าไม่มีพลาดแน่นอนดูพร้อมเรียบร้อย เรามาลุ้นกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง นี่เป็นไงสวยงามเหลืองอร่ามช้อยนะฮะนี่เป็นไงเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่ามันจะออกมาเหมือนกับที่ผมดูคลิปมาหรือเปล่านะครับโอ้ร้อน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  โอ้โอ้ กินเลยได้ไหมเนี่ย อืม ชีสเน้นๆ อืม อร่อย อร่อย เดี๋ยวให้ดูอันนึงมา บี อืมควันขึ้น อืม อืม จริงๆนะผิดพลาดไปนิดเดียวผมว่าไฟแรงนิดนึงเพราะว่าข้างนอกมันไหม้แต่ว่าข้างในอ่ะยังร้อนไม่เต็มที่ สุดยอดเอาเป็นว่าที่ผมทำวันนี้นะฮะเรียกว่าประสบความสำเร็จประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเปิดไฟแรงไปนิดนึงข้างนอกแป้งเปิ้งไหม้หมดนะครับครั้งหน้าเดี๋ยวมีวิธีการแก้ไขคือไฟเบาลงไม่ร้อนจัดๆนะครับเพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในชีสด้วยนะครับ อ่าเลี่ยนคือทำมาเนี่ยไม่ใช่ว่ากินทุกอันนะกินทุกอันนี้ปุ๊บตายแน่นอนนะฮะแต่ว่าจริงอร่อยชีสเพราะว่าชีสมันอร่อยของมันอยู่แล้วนะฮะ อร่อยจริง ครั้งหน้านะฮะใครอยากให้ผมทำอะไรนะแท็กกันเข้ามาเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่าอันไหนที่ผมพอทำได้ผมจะไปดูให้ทุกคนดูกันเอาเป็นว่าวันนี้ลาเท่านี้นะฮะขอเก็บโต๊ะก่อนโต๊ะมันมากตอนนี้นะครับสวัสดีจ้าฝากกด subscribe ด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะไปวันนี้ลาบาย